ต้องชิมชิมให้หมดก่อนจะได้รู้ว่าไหนไม่รู้เอาเลยค่ะ
มันคมไหมคะ
มันตัดได้ลูกมันตัดได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จะตัดนิ้วตัวเองไง
วันนี้อะไรมัน
อ่ะครับ
คมกริบเลยอยู่
ต้องชิมค่ะ
อยากกินอันเนี้ย
อยากกินอันเนี้ย ตัดให้หน่อยเลย
หืม
ตัดยังไงอ่ะ
อร่อย
อืม
อร่อยเฉย
มาเดี๋ยวแม่ตัดให้
โอ้
อะไรดี
อือหือ อือหือ
อันนี้แรดิต
ใช่อันนี้แรดิตอันนี้บิด
อันนี้บีทรูท
บิดรูท
ให้เบลก่อนให้เบลก่อนให้เบลก่อน
fanfan ก่อน
ให้เบลก่อน
fanfan ก่อน
มะม่วงไหนจ๊ะ
จะให้เขาลองเชิงก่อนหรือไง เดี๋ยวลองชิมให้เบล
เอ้ย นี่ก็จะถ่ายรูปอย่างเดียวเลย อ่ะ
อร่อยอ่ะแม่ตัดให้ใบหยกก่อน
อ่ะถ้าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงป้าจะถ่ายรูป
หนูหัน
อ่าโอเคไปอยู่
อืมอร่อย
อืม อุ้ยอ้าวลูก ลองชิม มันน่าดูมากกว่าน่ากิน อร่อยมาก
แม่อร่อย
ค่ะค่ะ ลืมซานตาเฟ่ อร่อยลืมลืมซานตาเฟ่